อิ่มแล้วพี่น้องนะครับไปบัดนี้ จิพาพี่น้องชมบรรยากาศนะครับ ในไทจงครับประเทศไต้หวันอย่าลืมไอ้ จำทางซอยผมเลยนะครับผมก็ อยู่ผู้เดียวนี่พี่น้องเนี่ยอยู่ผู้เดียวนะครับ อย่าลืมจำทางซอยเนี่ยสิกลับ โรงแรมบ่ถึกเลยยากอีกแล้วผมนะครับนี่บรรยากาศบ้านเมืองครับผม อยู่ไต้หวันครับ มือสุดท้ายนะครับที่ไทยนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นผมก็ได้กลับแล้ว <coughs> ครับ มื้ออื่นก็น่าจะได้กลับแล้วพี่น้องนะครับ นี่ครับผม ทาง ข้ามทางนะครับผมนะครับบรรยากาศ จักสิย่างไปทางไหนพี่น้องนะครับเอาให้เบิ่งบ้านเมืองเขานะครับ ครับตึกรามบ้านช่องนะครับผม กฎระเบียบบ้านเขาดีถือว่า สุดยอดนะครับโอเคขนาดนะครับกฎระเบียบบ้านเขา นะครับไปเดี๋ยวพาไปทางพี่แล้วกัน นะครับ นี่ครับ กฎระเบียบบ้านเขานี่ถือว่าเต็มที่นะครับไฟแดงนี่นะครับ ถ้ามันเป็นมันจะมีเวลาบอกเนาะ จังถ้ามันละ3 2 1เนี่ยนะครับบ่ต้องเอาครับผมถ้าเป็นผมนี่ออกตัวตั้งแต่เลข3แล้วเนาะแต่บ้านเขานี่ต้องให้เป็นไฟเขียวปุ๊บเขาจังสิบิดคันเร่งออกไปนะครับผม บรรยากาศนะครับ ครับผมอยู่ มือสุดท้ายนะครับ ครับถ่ายไว้นะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปข้างหน้าต่อครับ นี่ครับผม โรงแรมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับโรงแรมนะครับผม โรงแรมนะครับ บรรยากาศ อยู่ในไต้หวันครับ ข้ามไปพุ่นน่าจะเป็นสนามกีฬาหรือเปล่าไปเดี๋ยวผมจะพา ไปนะครับจำซอยผมเด้อนี่ครับโรงแรมอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อจำซอยผม ย่างไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับผมประสบการณ์ในไต้หวัน7 เดือนกว่าๆนะครับ7 เดือนกว่าๆก็ได้อย่างหลายๆอย่างเลยนะครับผม ก็สู้ต่อไปพี่น้องนะครับสู้ต่อไป ก็คือว่า ได้มาเที่ยวนำพี่น้องนะครับ ต่างมาเที่ยวต่างมาอย่างนำเนาะ ครับผมบรรยากาศตอนนี้ เดี๋ยวจะพาไปขึ้น ใน อย่างเพื่อนล่ะสะพานลอยพี่น้องนี่ สะพานลอย เดี๋ยวพาขึ้นสะพานลอยพี่น้องนะครับ ย่างข้ามไปเบื้องข้างนะน่าจะเป็น สวนสาธารณะหรือเปล่านะครับสวนกีฬา เสร็จละทางขึ้นอยู่เสร็จแล้วพี่น้อง <laughs> แม่นบ่ล่ะไปได้อีบ่ล่ะ โอ้ย ทางไหนคือมีทางขึ้นอยู่พี่น้อง ฝั่งนี้คือบ่มี ฝั่งนี้คือบ่มีครับผม แสดงว่า มันต่อจากตึกชั้นนี้พี่น้อง ไปบ่ได้ ต้องทางข้ามทางม้าลายอย่างเดียว โอ้ยมันนอกเข้ากรุงให้นอกบ่าวสกล ผมนึกว่ามีทางขึ้นพี่น้องโอ้ยเนี่ยมันเป็นสะพานโอ้ยมัน ขึ้นในทางเดียว มันขึ้นบ่ได้ ไปบ่ได้พี่น้อง มันต้องไปข้ามสะพานลอยพุ่นเขาสิข้ามจริงๆก็บ่ได้อีกผิดกฎจราจรเขา เอ้ย เอาย่างไปนี่ละท่าน <coughs> ย่างไปนี่ละโอ้ นี่ไอ้อย่างนี้ร้านนี่อย่างนี้ขายอย่างนี้ขายลำโพงสมัยตะเก้าเก้าก็แก่ตัวนี้ โซนี่วอล์กแมน เอาย่างไปทางนี้ก็ได้ฮะ ไปทางไหนดีเนาะบ้านนี้ คนบ่หลายไปพี่น้องทางนี้เนาะ คนบ่หลาย คือสิข้ามไปทางพุ่นบ่ไปข้ามทางไปทางพุ่น เอา ย่างต่อไปเอาย่างไปคุยไปเนาะพี่น้อง นะครับย่างไปคุยไกล เดี๋ยว ถือว่า ได้หลายๆหลายๆอย่างพี่น้องโอ้ยเบ้าก็จะรัวเลยพี่น้องตอนแรกนี่ก็สิมี แรงงานที่ขอเมื่อ จะมาเรื่อยๆนะครับมานอนอยู่ตรงนี้ก่อนที่สีบิน ไปสนามบินนะครับ เพื่อนจะเอามานอนพักใกล้ๆสนามบินนะครับใครอยู่ไกลครับเพื่อนก็จะเอามาไว้ นอนพัก ก่อนไปสนามบินเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ประมาณนี้ครับ ไปเดี๋ยวเดินไปน้ำคุยไปน้ำนะครับ ใคร รู้ว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนนะครับเอาแบบจุดสำคัญสำคัญใครฮู้ว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนคอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกเนี่ย ว่ามันคืออยู่ไสเนี่ยนะครับแต่ผมพูดว่าอยู่ไทยจงเลยละเนาะ อยู่ไทยจงนี่แหละ อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ล่ามบอกผมว่าทางพังพุ่นนะครับทางวางมือว่าสกุลนี่ จะมีร้านอาหารไทยอยู่ดิประมาณกิโลหนึ่งเพิ่นว่านะครับ ประมาณกิโลหนึ่งแต่ว่าผมก็ถ้ามีหมู่ก็สิไปอยู่พี่น้องบ่มีหมู่ย่างนะครับบ่มีหมู่ไปน้ำกันก็เลย บ่อยากไปใส่นะครับมาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศทำนี้ละเนาะ ถ่ายบรรยากาศ ทำนี้ละ บรรยากาศประมาณนี้แหละครับ นี่อยู่ว่างนี่คนที่พลุกพล่านเนี่ยพี่น้องนี่ตรงนี้ นะครับ นี่โรงแรมที่อยู่นี่ครับผมตรงนี้นะครับ185นะครับผมโรงแรมที่อยู่บรรยากาศ ตอน จักโมงเหรอวะเดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาก่อน บ่ายโมง47สิบ่ายสองแล้วพี่น้องครับกำลังสิบ่ายสองแล้ว ตอนแรกๆก็น่าสิมีแรงงานไทยมา ถ้าใครได้บินมื้อนะผมก็น่าสิมีมานอนมื้อนี้อยู่นี่คืนนึงนะครับ มานอนรอนะครับผม นอนรอนะครับ รถลามาซ่องเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเบื้องทึงๆสิบ่มีเลยได้สายไฟพี่น้องบ่มีเลยนะครับ <laughs> ลักไฟใส่เขาไว้ใต้ดินมัดสายไฟผมว่าเปลี่ยนไปลายพี่น้องบ้านเฮา ครับบ้านผมเรียกว่าเปลี่ยนไปลายเนาะ โอเคครับโอ้ยบอกกล้าไปใส่ดอก สิย่างอยู่แถวนี้แหละเอา ให้พี่น้องเมืองบรรยากาศอยู่แถวนี้ละ นะครับถ่ายไว้นะครับวันนี้วัน สุดท้ายนะครับนอนอยู่นี่คืนนึงเมื่ออื่น ประมาณ6 โมงเช้าก็ได้ไปสนามบินแล้วนะครับ ฮอดประเทศไทยประมาณบ่ายโมงนะครับเครื่องบิน ของผมบินประมาณ 9:30นะครับฮอด พุ่นประมาณ เที่ยง40 นาทีนะครับตามที่เพิ่นเขียนไว้นะครับฮอดประเทศไทยประมาณเที่ยง40 นาทีแต่ว่าผมจองตัว จากอุดรไป จองตัวจากสุวรรณภูมิโอ้ยไป อุดรนั่น 4:30พุ่นละนะครับถ้าฮอดอุดรก็ประมาณ6 โมงพุ่นละพอดี มีคนมาหับพอดีนะครับพอดีเพิ่นเลิกงานลูกเมียเลิกงานแกว่าสิมาหับอยู่นะครับอยู่อุดรนะครับเอาโอเคเนาะ บรรยากาศ เอาย่างอีกพี่น้องย่างอีก ย่างไปเรื่อยๆย่างกลับไปกลับมาอยู่ละสองรอบไปนี่ ย่างกลับไปกลับมาทางนี้บ่มีเซเว่นนะครับมีแต่มาดนะครับเซเว่นบ่เห็นครับ เซเว่นไม่มีมีแต่มาดนะครับพี่น้องครับ เบิ่งรถครับบ้านเขาอีกอย่างหนึงนี่หมวกกันน็อกนี่ใส่ทุกคนนี่พี่น้องนะครับผมบอกว่าจักรยานไฟฟ้าบอกว่ามอไซค์นะครับบอกว่าเด็กน้อยนะครับเด็กน้อยน้อยอยู่เขาก็สิซื้อหมวกกันน็อกใส่ ถือว่าเขา ปลูกฝังตั้งแต่น้อยๆเลยนะครับเรื่องราวของ การ ใช้ชีวิตให้ปลอดภัยนะครับกฎระเบียบความเคร่งครัดนี่หลายนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งสิบ่ มีถังขยะนะครับถังขยะนี่สิบ่มีตั้งอยู่ตามจุดต่างๆเลยบ่มีนะครับ เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเรื่องขยะเขานะครับแยกนะครับกระดาษเพราะกระดาษกระป๋องเพราะกระป๋องนะครับ เอา โอเคครับ เอาซ้ำนี่แหละ จักสิไปใส่ไปบ่ทึกนะครับเอาถ่ายว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลเด้อพี่น้องนะครับก็ขอบคุณที่คอย support บ่าวสกลโดยเสมอมานะครับเดี๋ยวบ่าวสกลจะไปไซต่ออย่าลืมติดตามนะครับ บ่หยุดนิ่งอยู่กับที่แน่นอนไปเรื่อยๆแน่นอนครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไป ลาแล้วนะไต้หวันพรุ่งนี้ เจอกันที่ไทยครับผม